สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามอนมีบอนสีพระโมคคัลลานะค่ะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน บอนสีโมคคัลลานะเป็นบอนสีในตับพุทธประวัตินะคะ พระโมคคัลลานะเป็นพุทธอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าค่ะ นี่เลยบอนสีโมคคัลลานะเป็นบอนกาบ มีแข้งด้านหน้าด้วยนะคะ สำหรับแข้งนั้นจัดว่าสวยงามค่ะ สำหรับบอนกาบนั้นนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าเลี้ยงง่าย เลี้ยงยากนะคะ แต่สำหรับเรามันก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ นี่คือแข้งของเขานะคะ เดี๋ยวดูแข้งอีกต้นใหญ่ ต้นนั้นเป็นหน่อที่เพิ่งแตกออกมา นี่เลย นี่เป็นแข้งที่สมบูรณ์ค่ะ นี่แข้งก็เหมือนใบเล็กๆที่ออกมาตรงหน้าก้านของเขาอะค่ะ ใบอีกใบหนึ่ง บอนสีโมคคัลลานะเป็นบอนกาบค่ะ เขาก็เลยมีแข้ง นี่เดี๋ยวเรามาดูใบนี้ต่อนะคะ ใบนี้จะมีแบบว่าแอบป้ายสีเขียว สีเขียวออกฟ้าๆ สีเขียวน้ำทะเล สวยค่ะ สวยมาก แอบป้าย และต่อไปนะคะ เราจะมาดูใบ เราจะไปดูใบกัน นี่เลย ใบนะของเขานะคะ จะแบบใบจะเป็นสีแดง กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เส้นใบก็จะเป็นสีเขียว มีความสวยแบบ มีความขลังมองแล้วเหมือนมี มีพลังบางอย่างอยู่ข้างใน <laughs> มีความสวยค่ะ สำหรับราคาก็อาจจะลดลงมาบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ สำหรับท่านใดที่กำลังสะสมก็สามารถหาได้ค่ะ นี่เลยมีความสวยงาม สำหรับท่านใดที่กำลังสะสม หามาสะสมได้แล้วนะคะ ราคาก็หยิบจับได้แล้ว สวยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ